สวัสดีครับพี่น้องสายบุญผู้นิยมสะสมวัตถุมงคลสร้างใหม่และศิษย์หลวงปู่ทองดำทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาขอแนะนำสุดยอดวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมจะสร้างขึ้นนะครับ เพื่อที่จะนำเงินรายได้ทั้งหมดไปสร้างวิหารนะครับ พระมหาเศรษฐี 9 หน้าองค์ใหญ่ของหลวงปู่ทองดำนะครับ ซึ่งอยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมบุญนะครับในครั้งนี้นะครับ ซึ่งรายการจัดสร้างนี้นะครับ ต้องบอกว่าค่าบูชาสั่งจองถูกมากๆครับ ตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปนะครับ ท่านจะได้มีสิทธิ์นะครับในการร่วมบุญไปบูชาติดตัวนะครับ ซึ่งรายการที่จะสร้างขึ้นก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ก็มีเพียงแค่ 8 รายการเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เนื้อผงพญางิ้วดำ ตะกรุดทองคำ 9 ดอก สร้าง 99 องค์นะครับ เนื้อผงพญางิ้วดำ ตะกรุดเงิน 9 ดอก สร้าง 999 องค์ เนื้อผงดำปัดทองสร้าง 3,999 องค์ เนื้อเขียวเกี่ยวทรัพย์สร้าง 3,999 องค์ เนื้อขาวมหาโชคมหาเศรษฐีปักทองสร้าง 3,999 องค์ เนื้อผงมหาโชคมหาเศรษฐีสร้าง 5,999 องค์ครับ ซึ่งรายการจัดสร้างนะครับ ครั้งนี้ถือว่าน้อยมากๆครับ ถ้าเทียบกับศิษย์หลวงปู่ทองดำที่มีอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ซึ่งมวลสารที่เรานำมาจัดสร้างครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากสายครูบาอาจารย์นะครับ ที่เคารพศรัทธานะครับ สายเทพนะครับ ก็สายเทพก็คือองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเชื่อและศรัทธามากๆ ก็คือรุ่นมหาโชคมหาเศรษฐี เพราะว่าผมได้มีส่วนร่วมในการจัดสร้างครั้งนี้นะครับ เมื่อปี 50 ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากนะฮะ และก็พระมหาเศรษฐี 9 หน้าก็เป็นพระคู่บารมีของหลวงปู่ทองดำ ซึ่งผมจะสร้างรุ่นแรกถวายท่านก็ตั้งแต่ปี 48 นะฮะ ก็ได้นำเอาพิมพ์นะฮะ ต้องบอกว่าได้นำเอาพิมพ์ของหลวงปู่ทองดำมาเป็นองค์พ่อจตุคามนะ แล้วก็บางคนก็จะไม่รู้นะว่าองค์พ่อจตุคาม 9 หน้ามาจากไหน ก็คือมาจากพิมพ์ของหลวงปู่ทองดำนี่เองนะฮะ ซึ่งมวลสารนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงกระเบื้องเคลือบนะครับ เนื้อผงพุทธคุณต่างๆนะครับ ตลอดจนองค์พ่อจตุคามอีกหลายรุ่นหลายพิมพ์ด้วยกัน ผมได้นำเอามาบดผสมจัดสร้างในพระเศรษฐี 9 หน้ามหาโชคมหาเศรษฐีในครั้งนี้นะครับ ตลอดจนนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ของสายครูบาอาจารย์ที่ผมจัดสร้างนะครับ หรือว่าสายบุญที่ผมชอบเรียกประจำนะครับว่าพระเครื่องสายบุญนะฮะ ก็จะมีหลวงปู่โสรสนะครับ ก็จะเป็นมวลสารพระขุนแผนพรายกุมาร พระศิวลีเจริญลาภ และมวลสารเก่าๆ ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หลายรุ่นหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีหลวงปู่ทองดำนะฮะ ตั้งแต่ยุคแรกมา ตั้งแต่ปี 20 21 23 24 45 ถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็นำมาจัดสร้างทั้งหมดนะครับ มาเป็นมวลสาร เป็นเขาเรียกใช้แรงครูช่วยหนุน และยังมีสาย ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ผมจะสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสายหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เร็วหลวงปู่อดหลวงปู่แก้วหลวงปู่เคนนะครับหลวงปู่จันทร์หลวงพ่อพูนนะครับหลวงพ่อเกิดหลวงพ่อสมยศนะครับ หลวงปู่ต้นบุญนะฮะที่เขาเรียกว่าหลวงพ่อดำวัดสันติธรรมนะต่างๆที่ผม สัมผัสนะฮะผมสัมผัสผมไปกราบไปไหว้ศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อมั่นศรัทธาในองค์สายครูบาอาจารย์ของผมนะฮะผมก็นำมาจัดสร้างเพื่อให้เกิดพุทธคุณสูงสุดแก่ผู้ที่ได้นำไปบูชาติดตัวนะครับซึ่ง รายการ ที่จะสร้างขึ้นด้วยเจตนาบริสุทธิ์ของผมนะฮะที่อยากจะให้นะครับคนได้นำเอาวัตถุมงคลที่ดีๆผ่านพิธีพุทธาภิเษกดีๆนะครับพระเกจิอาจารย์ดีๆที่มากด้วยเมตตาอาคมขำอย่างหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองนะครับได้นำไปบูชาติดตัวเพื่อใช้พุทธคุณนะครับหรือว่าท่านอยากจะเก็บสะสมไว้เล่นหาในอนาคตก็นะฮะก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าสิ่งที่เราสร้างฐานในการรองรับของคณะศรัทธาก็คือวิหารพระมหาเศรษฐีเก้าหน้าองค์ใหญ่นะครับ และจะทำให้ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดลพบุรีในอนาคตนะครับซึ่งผมวางรากฐานที่มั่นคงแข็งแรงเอาไว้แล้วนะครับเพียงแต่เหลือเพียงแค่ลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่ชอบสะสมวัตถุมงคลเข้ามาช่วยกันเผยแพร่และผลักดันเท่านั้นเองนะครับถ้าวันใดวันนั้นมาถึงนะครับผมเชื่อในบารมีของหลวงปู่ทองดำและสายครูบาอาจารย์นะฮะจะช่วยหนุนให้วัตถุมงคลที่จะสร้างขึ้นทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับได้รับความนิยมและมีค่านิยมอันสูงสุดอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับท่านใดสนใจก็ยังร่วมบุญกันได้ครับตอนนี้ยังร่วมบุญกันได้ถึงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะครับหลวงปู่ทองดำท่านจะอธิษฐานจิตปลุกเสกอีกครั้งในประมาณต้นเดือนกันยายนนะแล้วก็จะเปิดให้ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมทำบุญบูชาต่อไปซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับผมก็จะนำไปสร้าง ตามเจตนาที่ผมตั้งไว้คือวิหารพระมหาเศรษฐีเก้าหน้าองค์ใหญ่จนกว่าจะแล้วเสร็จครับสวัสดีครับ